สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านฮะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมังกรภูผาเหล็กครับผม วันนี้ก็นี่ฮะ พา เจ้าซีรีส์7ครับ มาป่ายางฮะ ยางเรเดียนครับ มันรั่ว มาดูกันข้างในเป็นยังไง
เดือดร้อนอีกแล้วเอาเลย
ตะปูครับ
ตะปูนะครับมันเหยียบเสียงแล้วมันจมหัวอยู่
ฮะ
ดึง
โดนตะปูฮะ
เจอแว่ยังดึงยาก
ไปเหยียบมาตอนไหนไม่รู้ ใครบอกเหยียบตะปูงอ <laughs> อันนี้มันคือเข่า <laughs> เรเดียน อย่าดึงออกมาแล้วอุ้ยโอ้โห ไม่ใช่ตะปูมันคือดอก อ๋อตะปูนี่นะ นึกว่าดอกเชื่อม นี่ครับ เรียบร้อย ไปเหยียบมาจากไหนไม่แน่ฮะ โดนไปแล้วหนึ่งดอก หลักฐาน วันนี้ก็มาที่ อำเภอสว่างแดนดินครับผม ป่ายาง ดูครับเครื่อง บักลม มาที่เอกสิทธิ์การยางครับ เนี่ยร้านใหญ่เช่นใหญ่มากฮะ ปะยางเรเดียนครับ โดนล้อหลังครับ เช็คเมื่อวานก่อนนะครับว่าทำไม ยางมันเป็นแบนฮะ อันนี้รอยนี้เป็นรอยพาวกี้ขาดนะครับเนี่ย แล้วมันไปเบียดกันฮะยาวเลย รอยกรีดครับ ว่าตอนนั้นเพากี้ขาดแล้วมันก็ ไปดาดโดนข้างๆครับนี่ฮะพวกเหล็กเนี่ย เหล็กตรงนี้ฮะ เบียดเอาครับ มันรอยยางครับ มองเห็นไหมเนี่ย พวกเหล็กข้างๆเนี่ยตอนเพากี้ขาดนะมันก็เป็นเพาตรงนี้นะฮะเนี่ย เพากี้อย่างเงี้ยขาดปุ๊บแล้วตัวยกมันก็ จะหล่นลงมาครับ เนี่ย ตัวนี้เปลี่ยนไป2รอบแล้วฮะ เพากี้มันร้าวนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู เนี่ยเพากี้ นี่ตัวนี้มันขาดนะครับเนี่ย เป็นเพลาเก่าครับ รอยขาดนี่เป็นรอยใหม่ครับตรงนี้ขาด ส่วนที่เป็นดำๆนี้น่าจะร้าวมาแล้วฮะสองข้าง นี่ลักษณะเพลากี้ครับ คล้ายๆเขาควายฮะอันนี้มาโค้งแวบ อยู่ตัวรับน้ำหนักข้างหลังครับ ขาดปุ๊บนี่ก็รถก็ร่วงเลยฮะ ยุบลงมาทันทีครับจากระดับขนาดนี้มันก็จะยุบลงมาฮะ แต่มันขาดข้างขวานะครับขาดฝั่งนู้นฮะ สองครั้งแล้วฮะ นี่ครับพามาเดินชมในร้านฮะ ยางค่อนข้างเยอะนะครับหนึ่ง ตั้งศูนย์ช่วงล่างด้วยนะครับ มีแม็กขายด้วยฮะ แม็กกระบะนะครับ รถยนต์ มีแม็กสวยๆทั้งนั้นเลยฮะ เป็นนี้น่าจะเป็นแม็กรถเก๋งครับ4รูครับ แม็กลาย ก้านนะ ตัวนี้ก็เป็นยางครับ ยังไงเป็นพวกยาง6ล้อนะ 9.5 ครับ R 17.5 ฮะ ตัวนี้เป็นยาง น่าจะเป็น D Master เหรอ D Stone เส้นเท่าไหร่ไม่แน่ใจ ตัวนี้ Bridgestone ครับ ดีสโตนก็มีฮะยาง พวกนี้จะเป็น ยางเรเดียน นี่ครับ อันนี้ก็เป็นยางพวกยางวิ่งดินครับ ของ10 ล้อ นี่ครับขนาดยางของเราจะอยู่ตรง นี้ครับ ยางที่ผมใส่อยู่ฮะ 11R 225 ครับ ส่วนข้างๆนี้ก็เป็นยางกระบะนะครับ มีขอบ18ด้วยครับ18ขอบ20นี่ครับเยอะเลยฮะยาง อยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินนะครับเนี่ยเอกสิทธิ์การยางครับ นี่ครับเบอร์โทรครับ มียางรถไถด้วยนะเนี่ยยางใหญ่ๆข้างหน้า วันนี้ดูครับเบอร์ดูเบอร์ยางให้ โอตานิ F33 ยางเบอร์อะไรวะ 18.4อะไรสักอย่างฮะ แต่ใหญ่มาก อ๋อนี่ไง เห็นแล้วครับ เบอร์ 18.4 34ครับนี่ อันนี้ก็ 16.9 30ครับ ยางเยอะฮะ ข้างหลังนี้เป็นซ่อมครับ สลับเปลี่ยนยางครับ นะ ถึงเวลาใส่กันแล้ว มีช่างครับ ลิงลอง <laughs> ลิงหลง เดี๋ยวใส่ยางนะครับ งัดเข้า เรียบร้อยครับ ใส่เสร็จก็อัดลมครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้กันนะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วกันครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ